สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า ว่าอะไรนะ Mr. Bruno Obby Exit นั่นเอง อันนี้เป็น EP 1 จะมี EP 2 มาด้วยนะคะ นั้นมันมี EP 2 ด้วยเนาะ จะเห็นว่ามีตำรวจ แต่ว่าฉันเขาคิดไปคิดมาคุณตำรวจอาจจะไม่มีอะไรร้ายไปหรอกนะ แต่อันนี้น่าจะ ขึ้นมาเลย นี่ เฮ้ย ฉันรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรกับเด็กๆยังไงไม่รู้เลย เฮ้ย หายไปไหนแล้ว อ้าว ทำไมเกิดมาแบบนี้เนี่ย แป๊บๆนะ ขอรีเซ็ตก่อน เกิดมันยังไง เกิดกลายเป็นนูบเฉย มันเป็นตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่ 2022 แล้ว เดี๋ยวนะ เพราะว่ามันเนี่ย เป็นตั้งแต่ 2022 แล้วอะ คนยังแบบนึง เพราะยังไงก็เป็นนูบอะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ เพราะว่า เราลบ Roblox มาแล้วนะ ตั้งแต่ 1 พฤศจิกาก็เลยโหลดใหม่ เขาบอกว่าหาแสดงว่าจะอยู่ในเต็นท์ โอเค แสดงน่ะ เห็นไหม แดงๆนั่นแสดงแน่นอน คันเบ็ด หรือเรียกว่าแสดงมาก็ได้ เขาบอกว่าเอากล่องไปวางอันนี้นะ อ้าว นี่อะไรเนี่ย มันจะหมดปะเนี่ย ไม่หมดแน่นอน ฮึบ โอเค ดูเหมือนเราก็โดดด้วย Yes กระโดดดอกบัว แกะ มันจะมีอันที่จมด้วยนะ เนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย เกือบไม่รอด ไปที่ท่อซะ ฉันนั่งยังไง ว้าย โอ้ ที่ไหนมีสองทาง ไม่ได้ไม่เอากว่า ไม่ไปทางนู้นดีกว่า ไอเจอตัวสีเขียวแบบนั้น นี่ก็ แบนๆเนี่ย นี่ฟาร์มเหรอเนี่ย เฮ้ย เป็นพวกนายสักทีนะ โอ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ มีสารเคมี อย่างกับนิวเคลียร์เนี่ย เขาบอกว่า เลือกประตูให้ถูกต้อง นั่นเหรอ แล้วฉันจะรู้ปะ เออ ไม่ใช่ประตูที่สงสัยต้องเป็นประตูสีแดง ป่ะทายแค่สองตัวนี้ หรือเป็นสีแดง อะไรด้วย สีแดง <coughs> คือเอาจริงๆนะ เราเนี่ยเป็นแบบ นี่ไง ดีบ้านคุณลุงเอาแต่สารเคมีมาใส่อย่างนี้เนี่ยนะ ทุกคนสังเกตอะไรรู้ไหม ทุกคนสังเกตฝั่งนู้น คุณลุงบรูโน่กำลังนั่นแล้ว คุณบรูโน่กำลังมาอยู่นู่น มาทำใจ อิ่มไม่แซ่บ ครับ โอเค ถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาเจอกับ คุณบรูโน่แต่มันไม่ใช่ตรงนี้เราก่อนข้ามไป โอเค หากุญแจแล้วเปิดประตูสีแดงเลย โอ้ เสียงอะไรมา ไม่ไปก่อน อือหือมาจริง เดี๋ยวเข้าแล้ว เรา จะไปไหน กลับมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่ไปแล้วไม่หิวมันครับ บักนู่น ก็เลยนู่นทางสีเหลือง นี่ทางอะไรวะเนี่ย แมวโอ่ง โอ้ หาเลือกท่อเลือก โอ้โห มีด้วยนี่ โอ้โห ไปดูเรื่องนี้โอ้โห หา นี่มันกระบาไหมเนี่ย นี่คุณลุงเนี่ย คุณลุงอยู่ยังไงอะมีลาวาด้วยเนี่ย ผ่านออปปี้ไปทางที่ไว้ใจอะไรมา เลือกท่อที่เหมาะสม อันเนี้ยเราใช้โกงได้นะ อ้าว มันโกงไม่ได้ แล้วอันนี้ปลอม <coughs> อันนี้จริง yes อันนี้ก็จริง ตอนนี้ จริง โอเค ผ่านแล้วนะ หนูไปจากกระโดด ฮึบ ฮึบ ผ่านลาวาและรังสี โอ้โห รังสีอะไรเนี่ย นี่คุณลุงเอาใส่ให้มีไม่สมรังสีไง ลุงบาโน่ เดี๋ยวนะ ฉันรู้สึกเหมือน ผ่านเขตทุ่นระเบิด ก็อะไรอะ จรวด เย้ หายังไม่มีแบบหยุด นี่คุณลุงสร้างกับดักยังไงเนี่ย มันยากด้วย มันยาก ยากนะ ก็ใช้แบบนี้ เนี่ย เรามาลงข้างล่าง ว้าว เปิด ต้องหากุญแจเนี่ย คีย์ 5 เอ้ย อ้าว เฮ้ย นี่คุณตำรวจอะไรอะ ผ่านน้ำ ทางนี้แหละ ฮะ Water Zone นี่เหรอ Water Zone อ๋อ นู่น เดินเดินผ่านนี้ ใช้วิธีการโกงไป นี่คือน้ำสีเขียว แปลกมาก เลย โอ้ โอ้ ระวัง ระวัง โอ้ ยังมีน้ำมาใส่กระเป๋าใต้น้ำอยู่ มันจะโหดไปปะ เดี๋ยวว่าจะปิดน้ำออกนะ อุ้ย ไม่ใช่ทางออก อีอย่างนี้ หิวมาก ฮึบ ฮึบ โอ้ ฮึบ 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 โอ้ อีกแล้วเหรอ ไม่ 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 โอ้ย สบายตาย มันหัวหมดแล้ว นั่ง นั่งหน่อยนะ โอ้ ตก อ้าว ตกอีกแล้ว เนี่ย พอลมเนี่ย ฮึบ มันจะไปทางให้เราตก เย้ เย้ ไม่ ต้องกระโดด ฮึบ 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 yes ผ่านลาวา โอ้ย ก็รู้เลย ติด ฮึบ มีมาก ฮึบ โดนเท้าหน่อยก็ตายแล้ว ฮึบ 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 ข้อสุดท้าย yes อีบ้า ไม่ผ่านอยู่ไหน ยังไงดี อันนี้มันยากเลย นั่นนี่ นี่ easy อะ อุ้ย มันยาก มันยาก เนี่ย โอ้โหมันหายลืมอ่าน อุ้ย ฮึบ ฮึบ ต่อไปนี่เราจะเจออะไรต่อเนี่ย นี่เราเล่นมา 19.7 นาทีแล้วเนี่ย ฮึบ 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 เอือ มันยาก มันยากอ่ะ สิ่งนี้มันไม่เคยเห็น ฮึบที่สุด ฮึบ ต้องบอกว่า ได้ลิฟต์ อ้าวต้องกระโดด ผมว่าลิฟต์นี้จะเป็นทางออกสู่ทางออกนะ หืม อ๋อ ยังมีหน้ามาขับรถกับลุงอีก ตาย นั่งแข่งกัน มันเร็วอ่ะ ทางเรื่องอะ ขออนุญาตตอนนี้ โคตรโหด ไม่โหด ฉันอยากจะทำยังไงก็มันเร็วมาก แล้วฉันจะมาเกิดตรงนั้นอีก ชนะการแข่งขัน โอ้ย กลายเป็นงูไปแล้ว พอ ไม่มีทางเลือก นั้นขอตัวลาแค่นี้ก่อน เพราะไม่ไหวแล้ว นั้นขอตัวลาแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้คราวหน้าเจอ